เพชรขมูลเดียดจี ใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
ถือว่าสุดยอดครับท่านผู้ชมแม้จะเป็นเรือสตรีก็ไม่ธรรมดาแล้วเพชรคำมูลนำร่องหนีมาก่อนเพชรคำมูลเพชรคำมูลโอ้ย
บ้านโพสง่า เรือที่ กำลังจะข้ามทุน ข้ามไปแล้ว เอาละครับ
เรือผู้เบาเก๋
เข้าเทียบทุนแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชม โอ้ ขันย่ำไหนไรสด สื่อมวลชนหลายๆนั่งขอเนี่ยบ่ จะเอิ้นเจถอจากอายคนออกบ่าละจ้า
เอาจังสันทีพี่นาง เอาแล้วก็บอกมาไม่หนีไม่หลอไม่ขอจะฉาจะไปจะมาจะฉาอยู่ใจก็ไม่มีการพูดคำถามเพลงเล่นภายสายตะโบกล้อมจะได้ที่ชนะเลิศเที่ยวนี้ไปเป็นสุภาพสตรีเริ่มจะบนวิถีจากกระชากแหลมแสงมาโคขาแถบเริ่มมันเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีเป็นขมูลเป็นขมูลล่องน้ำสีแดงเป็นขมูลล่องน้ำสีแดงเรือดีพี่ผายเก่งพี่น้องจากบ้านนาแบกวันนี้กระแทกสายน้ำมันกระสานซาเต็นเจอใครไม่เจอเดินมันจะกระเทพวรคุณเอาแล้วว่าเที่ยวนี้ใส่กันมาจ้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 าเอาแล้วไว้เอาแล้วพี่น้องจากบ้านโพสง่ากับพี่น้องจากบ้านนาแบกใครจะไปใครจะอยู่ศึกสายเลือดศึกสายเลือดมาเป็นเรือท้องถิ่นพี่น้องจากอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเริ่มบี้กันมาแล้ว
ว่าแล้วก็ว่าแล้วไปดูกันครับระหว่างเพชรขมูลพี่น้องจากบ้านนาแบกว่ายังไงผู้ใหญ่วีระชัยผู้ใหญ่วีระชัยอัดฉีดเต็มที่ว่ายังไงเพชรขมูลปีนี้เอาแชมป์ไม่ได้จะได้หรือไม่ได้เทพวรคุณพี่น้องจากบ้านโพสง่าวนเวียนเสียสีกอดคอสองอ้อมแก้มกันมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าเป็นหมูเป็นกาหรือว่านายอำเภอวนเวียนกันออกมาแล้วเริ่มจะนัวเนียนัวเนียเหมือนผัวเมียจะหอมแก้มกันแล้ว
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับพี่น้องจับตาดูดีๆโอ้โหเพชรขมูลและร่องน้ำสีแดงเทพวรคุณร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้เบียดทะยานมาตอนนี้ใส่เข้ามาจัดๆเลยทีเดียวต้องดูว่าตอนนี้เรียวแรงใครจะอยู่เรียวแรงใครจะดีตอนนี้โอ้โหไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตอนนี้หูก็เอื้อตาก็ไหลแต่ตอนนี้เทพวรคุณเดียวตีจะหนีตลอดเพชรขมูลตีกี้คุกที่ตรงนี้ใส่เข้ามาจัดๆไม่มีใครยกเลยไม่มีใครแล้วเราจะคู่หัวต่อหัวตายต่อตายจะอยู่เทพวรคุณจะตีเทพวรคุณจะตีแล้วตอนนี้เพชรขมูลเบียดจี้ ใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
ถือว่าสุดยอดครับท่านผู้ชมแม้จะเป็นเรือสตรีก็ไม่ธรรมดาแล้วเพชรขมูลนำร่องหนีมาก่อนเพชรขมูลเพชรขมูลโอ้ยไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเทพวรคุณเทพวรคุณเบียดจีเบียดจีเบียดจีโอ้ยจีขึ้นมาพยายามจีอยู่พยายามจีอยู่พยายามไม่ทิ้งห่างพยายามเบียดจีเบียดจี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 มาติดติดแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับจะจี้จะจี้ยังไงก็ไม่สนใจเลยเพราะว่ารอบชิงระดับทีหนึ่งที่จะมาใครประเภทสามสิบไปพี่น้องจากบ้านครับพี่น้องครับขมูลเพชรพี่น้องนั่นก็คือพี่น้องจากบ้านนาแบบเจอใครไม่เจอเจอกับพี่น้องจากบ้านโพสง่าโพสง่าพยายามจะอยู่นี่มาพี่น้องจากเพชรขมูลเพชรขมูลหนีออกมาแล้วเพชรขมูลหนีมาแล้วเพชรขมูลหนีเพชรขมูลหนี เดี๋ยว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 พี่น้องขบวนนี้แล้วก็เทพวรคุณเทพวรคุณสงสัยสงสัยจะหมดเยียบับทางขวาแล้วก็สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
โอ้